สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับก้าวแล้วก็ The Sims 3 กันต่อนะครับ <laughs> หลังจากที่
Chinela Kenekese.
ไม่ได้ลงคลิป มาแบบเกือบ
Keresere people? Mari.
2
Machete?
สัปดาห์เลยนะ10 วันหรือเปล่า
Jarka,
10 กว่าวัน
Uh-huh.
Iwanita, Koha.
Ah, smushla.
ประมาณนั้นนะครับ แอบไปติดเกมอื่นอยู่
Oh.
<laughs> วันนี้ก็มาต่อกับน้องโนอากันต่อ คือน้องอ้วกแตกน้องเป็นอะไร อ๋อเมาคลื่น
Kinekese kurate.
เดี๋ยวเราแลกรางวัลชีวิตให้น้องก่อน ท้องไส้ไม่ปั่นป่วนนะครับ
Imali kureti. Rakini orakidisi?
Oh,
หิวข้าวด้วย
Barzo, Wanikash, Katan.
Uh-huh. Bujani.
อันนี้เน่าอีกแล้วนะ <laughs> ทำความสะอาดก่อนนะ
Hmm. Nush. Tubes pansaki.
Barzo, Bawikava,
Uh-huh.
เหมือนน้องน่าจะ
Morika.
Nimbra.
เสิร์ฟอาหารเองได้แล้วนะ
Woohoo! Yeah!
ทำ อะไรดี ติ่มซำแล้วกัน
Crush, crush.
ก็ quest น้องยังไม่เสร็จนะครับ ต้องไปโรงเรียนเพื่อทำให้โอกาสทางอาชีพนี้สำเร็จนะครับ คือภาพอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่า เหมือนไม่ได้เข้าเกมนานแล้วเกมมันรีกราฟิกให้อ่ะ แล้วพอแบบ เข้าเกมมามันก็ ต้องเข้ามาปรับใหม่ แล้วก็ต้องรีเกมนะครับ แต่ว่า คือ ก้าวก็ปรับใหม่ไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้รีเกมเนาะ กลัวแบบเปิดเกมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมันจะจอดำ อาจจะไม่สวยเท่า part ก่อนๆนะครับ ดูดิ ต้นไม้แบบเนี่ยมันต้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะ มันถึงจะเห็น detail โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ทำอะไรกัน <laughs> เอ้า ด่ากันเฉยเลย เป็นมิตรขอโทษนะคะ
Mufowa Fawaki.
Pasatami Mafabtwe, Natipo,
Hubaya Asanokia.
Oh.
Misarn.
Oh.
Ubi.
ฮ่าคาบใส่ชุดนี้ เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เฮ้ย มีวิ่งแก้ผ้าด้วย ชุดประจำวัน
Chukazidwa.
Uh-huh.
Lip.
วันนี้มีทำงานหรือเปล่าเนี่ย อีก 18 ชั่วโมง
Nabosu.
เด็กๆก็ไม่มีเรียนนะครับ อีก 19 ชั่วโมง
Lapayi.
อันนี้ซากเรือนะ <laughs> เราย้ายบ้านเรือมาตำแหน่งนี้ได้นะเนี่ย เราลองย้ายมาไหม มาอยู่ใกล้ๆซากเรือ ย้ายบ้านเรือมาตำแหน่งนี้ คือก้าวก็ยังไม่ได้ไปหลบบ้านที่โหลดมาเลยนะคะ <laughs> ก็ มันจะหน่วงหน่อย คือไฟล์บ้านแบบ ครึ่งจิกอะโหลดมา 2-3 หลัง เกมก็คงแบบเลย <laughs> โอ้แสงตอนนี้สวยมากเลย เสียดายอะมันรีกราฟิกเราไม่งั้นแบบ น่าจะได้แบบภาพสวยๆกว่านี้นะ โอ้ทะเลแบบสีชมพูแล้ว <laughs> สีแดง สีส้ม นี่เริ่มมืดละ <laughs> น้องไม่ไหวแล้วเนี่ย ขับถ่ายเอ่ยอะไรเอ่ย ทำอะไรอ่ะ ฉี่ราด <laughs> ก็คือฉี่ราด เอาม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 า หิวด้วยอะไรด้วย สงสารน่ะ ค้างมาขับต่อก็ได้มา อ๋อ อีกนิดเดียวละ ประมาณตรงนี้นะครับ ขับมาที่นี่ อ๋อ นอนกันหมดแล้ว โอเค ให้น้องนอนก่อนละกัน ไว้ตรงนี้แหละ จะมีงานในอีก2ชั่วโมงนะครับ ก็กินเสร็จก็มาใช้ห้องน้ำด้วย วิทำความสะอาดด้วย อ้าว ไม่ทันซะแล้ว วิวาร์ปไป <laughs> วาร์ปไปทำงาน เพราะว่าเราอยู่กลางทะเลไง
Marbazul.
ค่ะ ก็เหมือนกัน
Ben.
ทำงานอีก2ชั่วโมง มากินข้าวก่อน น้องก็มีเรียนในอีก2ชั่วโมงนะครับ นอนนิดเดียวเองมางีบต่อ เด็กๆ2คนก็ใช้ห้องน้ำแล้วก็กินข้าว เทศกาลฤดูร้อนได้มาถึงแล้ว ก็กลับสู่ฤดูร้อนอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะเล่นมาประมาณปีนึงแล้วนะครับ สำหรับในเกมอ่ะ เพราะว่าผ่านไป4ฤดูละ เฮ้ย ล้างจานซะด้วย ใครวาร์ปไปไหน มันจะมีคน เอ้า ทำไมน้องวาร์ปไปก่อนไอ้นี่ล่ะ คือทุกคนวาร์ปไปหมดเลย <laughs> ตื่น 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 ไปทำ quest เราให้เสร็จกัน คือเป็นคนเดียวเลยที่นั่งเรือไป นอกนั้นเขาวาร์ปไปกันหมด ดู quest น้องโนอาก่อน
Ebs.
quest น่าจะผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องได้ของมาเต็มเลยนะ จาก part ที่เราไปสำรวจ ฝรั่งเศสกันอะ ได้พวกอัญมณีอะไรพวกเนี้ยทุกคน เอ้า น้องเพิ่งมาถึง สายไปเนี่ย <laughs> ทำไมเด็กๆ2คน ทำไมน้อง2คนไม่สนิทกันล่ะ <laughs> เป็นฝาแฝดกันนะ เหมือนจะไม่ค่อยคุยกัน อันนี้ไงไม่ค่อยคุยกับแม่ด้วยเนี่ย อ๋อ กับพี่ด้วยเนี่ย คือสนิทกับพ่อคนเดียว เนี่ยค้างแบบเต็มทุกคนเลยคนในครอบครัว น้องก็กำลังกลับบ้านนะครับ ขี่ไม้กวาดฝ่าแบบลมฝน เฮ้ย <laughs> หมาป่า มนุษย์หมาป่า ดูดิ โอ้โห ดูใกล้ๆแล้วแบบมีขน มีเขี้ยว มีเล็บด้วย กำลังเดินไปไหนเนี่ยป้า มันจะมีงานพรอมให้น้องไปได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าไปยังไงนะ <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยเล่นซิมวัยรุ่นสักเท่าไหร่ เดซี่ก็นั่งรถไปนะครับ น่าจะนั่งเรือต่อเหมือนกัน เมื่อกี้มันเห็นสายลุงเลยทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> ตกใจไม่เห็นคน นึกว่าล่มลอยได้ ด้านล่างนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มีแบบแอ่งเล็กๆนะครับ ว่ายน้ำได้หรือเปล่า ดำน้ำตื้นได้เหรอ แอ่งแค่นี้ โอ้ยโอ้ย เป็นอะไร <laughs> เด็กๆ คือไม่คุยกันเลย ไม่เล่นกันเลยหรือไง คุยกันบ้าง น้องแบบไม่ค่อยสนิทกันเลย ได้แต่นั่งมองหน้ากัน คือไม่ค่อยเพิ่มเลยอ่ะ ทุกคนยิ่งคุยยิ่งลดมันเป็นอะไร <laughs> ไม่ถูกกันใช่ไหม แอบมาเล่นคอมห้องลูกเหรอ จริงๆห้องนี้ก็ซื้อคอมได้นะ เราซื้อให้เป็นของห้องตัวเองดีกว่า เอาเป็นซื้อประมาณนี้นะครับ แต่ว่า <laughs> แสงแสบตามาก คือโต๊ะสีขาวแบบแสบตามาก นี่ก็ห้องลูกไว้ให้ลูกเล่นนะ โอ้โห จอแบบจอสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือทีวีอยู่ตรงนี้ แต่จอแบบนิดเดียว <laughs> จูจีกันอีกแล้ว
Zibo?
จุบกัน
Oh.
เอาลองขับเรือมาต่อให้ถึง อ้าว มันแค่นิดเดียวเองนี่ ให้มันใกล้กว่านี้อีกนิดนึงมา ใกล้ได้ไหม <laughs> นี่ก็ใกล้มากแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นทุ่นลอยน้ำเฉยๆหรอ คือทะเลน่ากลัวมากเลย พอฝนตกแล้วมันมืดๆนะครับ โอเค ชั้นบนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนะ ไม่เคยเห็นใครขึ้นมาอยู่เลยด้วยซ้ำ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่าง <laughs> ก็สร้างเป็น <laughs> เตาเขาเรียกอะไรอะ กองไฟนะครับ เอาไว้ปิ้งบาร์บีคิว แต่ว่าคือฝนตกลงมามันก็เปียกหมดนั่นแหละ ใน part เก่าๆ หรือว่าทุก part ที่มีช่วงที่ซื้ออยู่ในโหมดแต่งบ้านหรือว่าโหมดสร้างบ้านเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเพลงของ The Sims ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีลิขสิทธิ์ของมัน ซึ่งจริงๆมันก็ขึ้นว่าใช้ได้นะ แต่ว่าก้าวก็ได้ตัดส่วนที่มีลิขสิทธิ์ออกนะครับ เผื่อว่าแบบมันจะมีผลในอนาคตหรืออะไรก็คือตัดไปก่อนเนาะ ถ้าใครที่ไปดูย้อนหลังก็ช่อนไหนหายไปมันอาจจะแบบดูไม่ต่อเนื่องหรือว่าดูงงๆอะไรประมาณนี้นะ ก็บอกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะงงว่า เอ้ย ทำไมคลิปมันตัดแปลกๆ ก็คือหลังจากนี้ช่วงที่มีการแต่งบ้านก็อาจจะไม่ได้ให้ดูนะครับ ก็ให้ดูสรุปทีเดียวเหมือนเมื่อกี้ เหมือนตอนซื้อโต๊ะคอมหรือว่าตอน อ้าว ตะคาก แก ใครมันมาไอ้นี่กับ สามีของส้มจี๊ด ผู้หญิงบ้านนี้น่ะเหรอ ตาย ผู้หญิงบ้านนี้ใช่ไหม <laughs> ผู้หญิงบ้านนี้ใช่ไหม เตรียมตัวปฏิบัติการส้มจี๊ดจะไปเผาบ้านมัน <laughs> สามีฉันใครห้ามแตะ โอ้โห ว้าว โห มือได้สัมผัสแนบชิดกับ กรามแน่นๆนะฮะ <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเล่นให้แบบหายคิดถึง เพราะว่าก็ไม่ได้ลงคลิปอย่างที่บอกว่าประมาณ 10 วันแล้ว เดี๋ยวจะห่างหายนานเกินไป เอาเมื่อกี้เป็นบ้านหลังไหนที่เราติ๊กให้ส้มจี๊ดไป จำได้ว่ามันไม่ได้อยู่ห่างจากบ้านเรานะ หลังไหนแล้วอ่ะ จำได้ว่ามันไม่ได้ห่างจากบ้านหลังนี้ นี่ฉันจำได้ หรือเปล่า หุย เขาเป็นนางเงือกด้วยทุกคน นี่ไง เป็นเกล็ดที่ขานะครับ นางเงือกรอ เราให้น้องมาตีสนิทดีกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องค่อยเอารางวัลแรกเอาก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำงานเสร็จเรามาที่นี่นะครับ หลังนี้น่ะเหรอ แกใช่ไหมที่ แอบคุยเป็นกิ๊กกับสามีฉัน แล้วเคาะประตูมา เยี่ยมครอบครัว หุยมีหมาด้วยอ่ะ สวัสดี
Chila.
พอดีว่าฉันเป็นเซลล์ขายประกันน่ะ
Mushakalaki.
ขอสอบถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม เซลล์ขายประกันงั้นหรอ แล้วมันเข้าไปในบ้านฉันทำไม <laughs> เอามานั่งคุยในบ้านกัน เพราะว่าข้างนอกฝนมันครึ้มๆน่ะ เดี๋ยวมันจะฝนตกนะ ท้องฟ้ามันสลัวสลัว โอ้โห
Nurkle.
ฉันหลบลิขสิทธิ์อยู่แก ฉันขอใช้ห้องน้ำคุณหน่อยได้ไหม
Kriggle, Kriggle Granu Briakana Papu.
อันนี้สามีนางหรือเปล่าเนี่ย เรามาบ้านถูกหลังใช่ไหม คือถ้ามาผิดหลังนี่คือพีคเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวน่าจะเป็นหลังนี้นะทุกคน ไม่เป็นไร
Kanakiri Plukasamaki, Tashimi Block, Porka.
มันมีบ้านชั้นเดียวว่ะ
Kuniatia?
อันนี้แฟนมัน
Raknu Norfla.
โอเค แฟนมันไม่เห็นนะ ให้คาถาไฟนรก
Oh, Naklu.
นี่แน่ มานี่ เฮ้ย เขาเป็นแวมไพร์ แวมไพร์กับนางเงือก เป็นแฟนกันเหรอ ฉันไม่สนนะ ฉันจะเผาให้หมด อ้าว ส้มจี๊ด <laughs> แกติดอยู่ในนั้นด้วย มันออกมาไม่ได้ทุกคน ใช้พลัง นี่แน่ สมมติว่าหายตัวได้ ปึ๊บ แกเป็นชู้กับสามีฉันใช่ไหม จริงๆเขาแค่คุยกันเองนะ เขาไม่ได้เป็นชู้ <laughs> นี่ดูหน้าด้วย คิดจะเป็นเมียน้อยของสามีฉันน่ะเหรอ ดูเป็นนางร้าย นี่มันแค่สั่งสอน นี่มันแค่คำเตือนนี่ช่วยมันก่อน เราจะไม่ให้เขาตายนะครับ เราจะช่วยเขา เป็นแบบว่า เตือนเฉยๆ คือมันลามไปใหญ่แล้วแหละ ต้องการคุยกับส้มจี๊ดแน่นอน ฉันได้ยินว่าเธอแอบใช้เวทมนต์ไปเผาบ้านเมียน้อยหรอ <laughs> เธอรู้ได้ยังไง
Jabu?
อย่าบอกใครเลยนะ ยิ่งค้างอ่ะเธออย่าให้เขารู้เด็ดขาดเลยนะ
Nakilaba! Dura!
<laughs> เราจะสมมติว่าอันนี้ไม่ได้ยิน ฉันแค่สั่งสอนมันน่ะ
Naku! <laughs> Zubazina.
ฉันแค่มาเตือนมันเฉยๆ ไม่ได้กะจะให้มันเจ็บตัวอะไรหรอก
<laughs>
คือเดินคุยทุกมุมของบ้านแล้วตอนเนี้ย <laughs> ได้เวลากลับบ้าน นี่มันแค่คำเตือน <laughs> คือ part นี้อยู่ๆกลายมาเป็นนางร้ายเรากลับบ้านมาเราต้องมาอาบน้ำก่อนนะครับ เพราะกลิ่นควันมันต้องแบบติดตัวมา นี่ชำระล้างร่างกาย เปลี่ยนชุดด้วย ชุดประจำวัน คุณแม่ครับ สอนการบ้านผมหน่อยได้ไหม ไม่มีอะ <laughs> นี่ลูกช่วงนี้ฝนตกหนักนะ
Istumana. Huda Vila.
ไป ไหนก็อย่าตากฝนนะลูกนะ
Oh, you. Peppy, Snorky, Yeskivi,
ยิ่งร่มเนี่ยต้องพกไปด้วยนะลูกเดี๋ยวจะไม่สบายรู้หรือเปล่าได้ครับแม่
Jusha, Makapurima, Mamu. Tiro,
แต่เราไม่มีร่มต้องซื้ออีกแล้วใช่ไหม
Tico,
ลากร่มให้เด็กๆ3คนนะครับ คือเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่เป็นไร ร่างกายแข็งแรง ทำไมเด็กๆไม่นอนเนี่ยมันดึกแล้วนะ ยังหิวอยู่เลย เอาน้องต้องไปนั่งกินด้านนอก โอเครีบกินลูก กินแล้วก็มา อาบน้ำแล้วก็นอน ก็อยากจะแลกรางวัลอันหนึ่ง นี่นะครับ เลือกเป็น Magic Hand ก็คือไม่ต้องใช้ ไม้กายสิทธิ์สามารถไล่มนต์ออกจากมือได้เลยนะครับ เราจะมาดูว่าอัปเกรดเวทมนต์ของส้มจี๊ด ใครจะมาแย่มกับส้มจี๊ดเดี๋ยวจะไปเผาบ้านให้ เรียบร้อย ทำงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาไล่มนต์ดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไง ไล่คาถามหาเสน่ห์มนตรา นี่มันก็จะไล่จากมือเลยนะครับ
Inta Ubastini.
ไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์เลย
Ja. Oh.
อยากจะชวนสกาเลตมาที่บ้าน งั้นเรากลับบ้านเลย แล้วก็ชวนมาที่บ้านนะครับ สกาเลตก็หาซิมชวนมาที่นี่ สกาเลตโซซี่
Zubal. Jessa Wimafet.
Sa, Sasi.
อย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณน่ะแอบไปมีกิ๊ก
Yuli.
ผมไม่มีหรอกครับ ไม่มีอะไร ฉันไปเผาบ้านไปมาแล้ว <laughs> โอ้ทะเลตอนนี้ก็สีแบบชมพูเลยนะครับ สีม่วง สีชมพู ก็วิวสวยเลย แต่เสียดายแบบนั่นแหละอย่างที่บอกว่าต้องไปปรับกราฟิกให้มัน รีเกมรอบนึงนะครับ แล้วกราฟิกมันจะเปลี่ยน ไม่เป็นไร part นี้ก็ part หนึ่งเนาะที่ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Wa.
Asnito.
น้องเป็นอะไรอะ นั่งไม่ได้เหมือนเก้าอี้ตัวนี้มันจะขวางคนตลอดเลยอะ
Yane.
Um.
Oh.
Nurki Mali.
น้องไปนั่งทำการบ้านในห้องได้ไหม
Gama do? Oh.
Oh!
สกาเลตมาแล้วป่ะเนี่ย
Oh! Bawa! Ibana?
นี่ไงโดนคาถาได้ เธอลองโดนคาถากับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
Cureti.
ดีว่าฉันแบบใช้มือไล่คาถาได้แล้ว
Usalakimi.
ได้ส
Uraka.
ิ ตรงไหนอ่ะ มีที่เหรอ อุ้ย มันไล่คาถากันข้างบ้าน
Shan!
Uh-huh.
Zalor!
นี่ มาดูความเก่งของสกาเลต
Sahul! Zalor!
โอ้โห โดนไปแล้วดอกหนึ่ง
Razu!
มันก็จะเป็นแสงอยู่ที่มือเลยนะครับ
Iba!
คิดว่ามันสมจริงกว่านะ มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยมา
Kirixili
กลับแล้วเหรอ
Prakani?
โอ้โห ฉันถามจริง เธอมาเรือ <laughs> อย่างนี้เหรอ
Hmm.
คือนั่งเรือใบมา ดีนะที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไว้ part หน้าเนี่ย น่าจะได้ย้ายเมืองกันจริงๆแล้ว เพราะว่าก้าวก็หาดูเมืองอยู่นะครับ ช่วงนี้ อุ้ยน้องหล่อเนี่ย
Chenny?
Gosh, Catan.
Oh, Nimbra.
หน้าใสมาก โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไว้มาต่อกัน part หน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกับก้าวได้นะครับ ลากันไปด้วย เด็กน้อยกำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน ลาไปด้วยวิวสวยๆนะครับ โอเค ก็ไว้ต่อกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย